วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งพิสูจน์ได้
หากเราใช้ความรู้คู่เหตุผล
อย่างไรให้คิดค้น
รู้เหตุผลรู้ต้นสายปลายเหตุจริง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้พวกเราจะออกมาเสนอ การแสดงไซโชว์เรื่อง ใครเข้มข้นกว่ากัน พวกเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มานำเสนอผลการทดลองวิทยาศาสตร์ที่ เร้าใจ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับสมาชิกในทีมกันก่อนเลยนะคะ ซ้ายมือดิฉันค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายจักรินเยอะเย้ยชื่อเล่นชื่อไก่
ขวามือดิฉันค่ะ
สวัสดีครับผมพงศักดิ์ศรีวิชาชื่อเล่นชื่อชมครับ
และดิฉันสวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศิริรัตน์ฝอยจันทร์ค่ะ อิวค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มทำการทดลองเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะชม
หนึ่งแอลกอฮอล์ครับ
สองน้ำหวาน
สามน้ำผึ้งค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ กระบอกตวง และบีกเกอร์3ใบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำน้ำหวานนะคะ เทใส่ลงใน กระบอกตวง ต่อไปนะคะ เราก็จะเท น้ำเชื่อมค่ะ ถ้าเราเทน้ำเชื่อมลงไปน้ำเชื่อมจะอยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นล่าง
งั้นเรามาเทพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3
เดี๋ยวว่า
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ต่อไปเราเทอะไรคะชม
แอลกอฮอล์ไปเลย
ไก่เท ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าทำไม น้ำเชื่อมถึงอยู่ ล่างสุดและทำไมน้ำหวานถึงอยู่ตรงกลางและทำไม แอลกอฮอล์ถึงอยู่ข้างบนสุดคะทราบไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า
น้ำเชื่อมมีความ หนาแน่นมากกว่าน้ำหวาน จึงเป็นสารละลายเข้มข้นครับ
ส่วนน้ำหวาน มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเชื่อมเรียกว่าสารละลายเจือจางครับ
ส่วนแอลกอฮอล์นะคะจะมีส่วนผสมเอทิลแอลกอฮอล์ 70% และมีน้ำ 30% จึงเป็นแอลกอฮอล์ 70% ค่ะ ซึ่งแอลกอฮอล์นะคะ จะเบาที่สุดจึงอยู่ข้างบนค่ะ การแสดงไซโชว์ของเราวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ วิทยาศาสตร์มีคำตอบรอบรู้ได้
วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล
วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งเป็น
วิทยาศาสตร์สร้างให้คนค้นความจริง สวัสดีค่ะ
การแสดงชายโชว์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ ก็ดีค่ะทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการเรียนค่ะ
พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พี่เพิ่งเคยมานี่จากบ้านนามาหาน้องๆจ้ะแต่น้องงงแงหลบอยู่ห้องแอร์อย่างนี้ก็แย่สิน้องจ๊ะร้อนอย่างนี้น้ำท่าก็มีพี่มีวิธีนั่นน้องจะลองแบบบ้านพี่ดีไหมน้องจ๊ะ
พี่ลองสาดน้ำเด้
มันร้อนอย่างนี้ถ้าเป็นบ้านพี่ก็คงต้อง
สาดน้ำเด้
ปะแป้งสักทีก่อนที่น้องๆจะต้องโดน
สาดน้ำเด้
สวยๆอย่างนี้ส่งการทุกปีน้องคงโดน
สาดน้ำเด้
คงโดนสาดน้ำเด้ อยากจะขอโชว์สร้อยพระหลวงพ่อโตทองเป็นโล จริงๆเกินโลนะ กำนันขอโวสงกรานต์ปากน้ำโพงานใหญ่โต ตักบาเทโว นอกสุพรรณไม่ใช่งานฉันฉันก็ไปเอง พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์ พบกับกำนันสไตล์
Sexy lady
พบกับกำนันสไตล์
Sexy lady
วันศุกร์ลองขึ้นแท็กซี่พี่ว่าไม่ดีเลยน้องจ๊ะอย่าหวังเรื่องซิงรถจอดนิ่งนิ่งมิเตอร์เสื้อวิ่งอะไรวะสไตล์อย่างพี่แอร์ไม่มีตุกตุกและดีลองใหม่จะลมก็กักกักเลยละน้องจ๊ะ
ขึ้นรถสามล้อเด้
มากรุงทั้งทีต้องลองอย่างนี้สไตล์พี่
สามล้อเด้
ไปไหนก็เก๋